สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะ beamza นะครับผมนะตามชื่อ channel นี่แหละ มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า pubg Mobile นะครับ ซึ่งหลายๆคนผมว่ารู้จักกันอยู่แล้วล่ะนะ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมไม่ได้แตะมันมานานแล้วนะครับ คือผมเล่นมาช่วงหนึ่งแล้วผมก็เลิกไปนานแล้วนะ ผมจำ ไอ ดี ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย มันมีในส่วนของตัว Resident Evil สอง เข้ามานะครับ คือทาง พับจี เนี่ยเขาได้ co กับในส่วนของตัว Resident Evil นะ ก็เลยเอาโหมดของตัวซอมบี้หรือว่าสัตว์ประหลาดใน Resident Evil ภาคสองนะครับผมเข้ามาในเกม พับจี นั่นเองนะฮะ หลายๆคนทักเข้ามาว่าอยากจะให้พี่เล่นมากเลย อยากจะให้เล่น พับจี พับจง พับจี อะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองไปเจอซะหน่อย คือไม่ได้ถึงกับขนาดว่าแบบเล่นได้แชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ย คือยังไงพี่ก็ไม่ได้แชมป์อยู่แล้วเพราะพี่ไม่ได้เก่งนะครับ ไหนจะตอนนี้มีคนเล่นใช้เมาส์อะไรก็เยอะแยะอะเนาะ ผมเล่นใช้ตัวตัวมือถือนี่แหละ แล้วก็อัดสตรีมมิ่งเอานะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดว่าอย่างน้อยขอให้ได้เจอ G กับ Tyrant สักนิดหนึ่งก็คงจะดีนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับผม เริ่มมามันมีคำว่า อาร์ พี อันนี้คืออะไร น่าจะเป็น Battle Pass นะครับ โอเค อ่า ชุดไททันอะไรเนี่ย ชุดอะไรเนี่ย โอ้โห เวอร์วังมากนะครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีกิจกรรมนะครับ หนึ่ง สอง ปึ๊บ อีกรอบนะ อ๋อ มันจะเป็นกิจกรรมของตัว Resident Evil เลยนะครับ อ่า มันเขียนว่าอะไรเนี่ย ก็มี Claire Redfield อยู่ข้างๆนะครับ มี Resident Evil สอง แลกรางวัลด้วย จะมีชุด Ada Wong นะครับ ถ้าเราได้ไซลิงใช่ไหมวัคซีน สามสิบ อันนะครับ แลกได้ มีเวลาจำกัดด้วย สาม วัน ถ้าอยากจะได้แบบตลอดนี้ทำไง มีล่าบอสด้วยนะครับ ล่าบอสหนึ่งตัวสามตัวว่ากันไป ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะต้องทำยังไงนะครับ อืม มันมีเป็น limited time limited time เนี่ย survive until dawn เนี่ยครับ ก็คือสู้จนกว่าจะรุ่งสางนะครับ อืม ชื่อเท่มาก โอ้ย <laughs> ทำไมชุดผู้ชายมันใส่เอด้าวองเนี่ย what ตกใจเลย ทำไมมันใส่เอด้าวองเนี่ย <laughs> ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงดีกว่าไหมเนี่ย มันจะได้ดูโอเคครับ แต่งตัวยังไงอ่ะ ผมอยากรู้มากเลย อันนี้คืออะไร นี่ไงชุดแคลร์เรดฟิลด์ อยากได้จังเลยอ่ะ สามพันหก มันจะสักเท่าไหร่วะ อันนี้เป็นชุดมาวินนะครับ มาวินแบรนานะ โอเคเลยล่ะ อยากได้เนี้ยทำไงอ่ะ อันนี้คือ skin แคลร์เลยนะครับ เป็นแบบแคลร์เรดฟิลเลยนะ ซื้อดิ ราคาเท่าไหร่ อ่ะ ลองดู สามพันหกใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โห พันเจ็ด มึงจะบ้าเหรอพันเจ็ด ใครอยากจะให้พี่ซื้อนะครับ ในส่วนของตัว skin แคลร์เรดฟิลเนี่ย ดูกันเยอะๆ กดไลค์ กด subscribe กันมาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาซื้อแล้วก็มาเล่นให้ดูสักรอบสองรอบแล้วกันเนาะ โอเคครับ เผื่อแบบบอสตัวไหนผมเก็บมาไม่ครบอะไรยังไง ก็จะเออเอามาให้ดูเอามาให้ให้นั้นกันเออแบบอาจจะมี part สองไง ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคอะไรเนี่ย ปลดล็อกเลเวลสิบรอจนรอจนฟ้าสาง อ้าว ต้องรอเลเวลสิบเลยเนี่ย อะไรกันวะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอไปปั่นเวลก่อนละกันนะครับ นะ เอาให้ได้เวลสิบนะครับ เดี๋ยวผมมา โอเค เรากลับมาแล้วนะครับ ก็อันนี้คือนอกจากว่า คือนอกจากจะเปลี่ยนในส่วนของตัวเลเวลแล้วนะ ก็เปลี่ยนเพศด้วย เพราะว่าผมเห็นเอด้าแล้วมันรับไม่ได้จริงๆครับ คือเอด้าแต่งตัวเป็นผู้ชายมันไม่ work ครับ อันนี้ work กว่าเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอปิดก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง ปิ๊ก อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมเวลสิบละ จะมาลองดูกันว่า Survive Till Dawn เนี่ยนะครับ หรือว่ารอดจนฟ้าสาง มันจะเป็นยังไง มันจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ กดยืนยันไปหนึ่งที่ หนึ่ง สอง ปั๊บ กดเริ่มเกม หนึ่ง สอง ปั๊บ เรียบร้อยครับ อ่า ทีนี้ผมขอเช็ดในส่วนตัวจอก่อนละกันนะครับผม คือไม่ใช่อะไรครับ ผมเป็นคนเหงื่อออกมือง่ายมาก แล้วทีนี้เนี่ยผมเล่นเกมมือถือตัวหน้าจอครับ มันจะชอบชื้นแล้วเวลามันจะเล็งมันจะเล็งลำบากครับ ก็เลยเอาอย่างนี้ละกันเนาะ ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะ ผมก็เป็นมือใหม่ ใครก็เอ่อถ้าว่าผมก็เอ่อผมขอน้อมรับไว้ณที่นี้ละกันนะครับ คือผมห่วยจริงๆแหละนะ ซึ่งผมขอปิดในส่วนของตัวไมค์แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงแล้วกัน เพื่อที่จะได้เอ่อเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับที่สุดนะ ผมไม่ได้ไม่อยากจะได้ยินแบบเสียงแบบงงแงงงแงงนิดนึง เอา มีคนต่อยผมด้วยว่ะ เฮ้ยทำไมผมยังปิงสูงอยู่เลยทั้งที่ผมแบบว่า ก็ไม่ได้อะไรนะ ผมอยู่เซิร์ฟไหนต้องดูก่อนนะครับ อืมมันมันคงจะดูตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ามันคงจะต้องดูตั้งแต่แรกนะครับ ว้าวอุ้ย ตกน้ำไม่ตายด้วย โอเค ว่ายขึ้นต่ำลงอ่ะดำลงไม่ใช่เหรอ ต่ำลงคืออะไรครับ โอเค ก็ผมมีแค่ชุดนะฮะ อย่างที่ผมบอกผมเป็นมือใหม่จริงๆครับ มันจะมีแค่ชุดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครที่ add มานะครับ ก็ตอนนี้ผมเชื่อมกับแค่ตัวอะไรนะ Game Center ครับของทาง iOS อ่ะ เออ ก็เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่ง add มาแล้วกันนะ ชื่อผมเป็นชื่ออะไรเนี่ย อ่า อุ๊ย อะไรเนี่ย ขอเชิญร่วมให้คุณโดดด้วยกัน อ่า โดดเลยครับ อยากจะโดดด้วยกันก็โดดด้วยกันเลย สวยงามฮะ อ๋อ นี่โดดไปก็ด้วยกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้ ทำอย่างกับ Apex Legends นะฮะ ก็ถือว่าดีครับ ไปด้วยกันไปได้ไกลฮะ ตอนนี้เหมือนเขาจะลงที่ที่ไหนเนี่ย น่าจะลงกันที่ไอ้นี่ปะใช่ไหม อ่าวาสนายาโพลินะโพโพลินายาโพลิโพลิยานา อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเครื่องหมายออกก่อน เผลอไปแปะ นะ ทำไมมันเหมือนโถแบบโผแปลกๆวะ โอเคกลางร่มแล้ว เฮ้ยมันโผแปลกๆจริงนะเนี่ย มันเหมือนแบบว่าจะตกน้ำยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคลงมาแล้ว เย้ เฮ้ยลงสวยมากครับ ปกติผมจะเห็นว่าการลงการลงหนึ่งทีมันจะแบบ มันจะเหมือนแบบกระโดดลงมาฮะ แต่อันนี้เหมือนเหมือนถลายลงมาเลยครับ ก็เท่ดีฮะ เดี๋ยวเราวิ่งไปที่บ้านแดงก่อนนะกันครับผม บ้านแดงแรงฤทธิ์ นะ ไม่สนิทอย่าคิดว่าพี่ ในบ้านนี้น่าจะมีนั่นมัน พวกซอมบี้ดิ อะไรกัน อะไรวะ คือยังไม่ทันได้เจออะไรเลยเว้ยเพื่อน โอเคครับ อ่า เราเก็บของก่อนมีดสั้น โอ้เยี่ยมเลยครับ เอ้า โดนแย่ง เออใครยิงน่ะ ไหนวะ ผม คือผมหนึ่งเลยที่ผมไม่ค่อยชอบเกมซอมบี้เนี่ย ไม่ใช่เกมซอมบี้เกม นั่นไง ยิงไม่โดนเลยฮะ ผมไม่ค่อยชอบเกม แนวนี้เท่าไหร่นะ โอ้โห ยิงโดนไหมเนี่ยกูชีวิต เอา <laughs> เนี่ยผม ผมเล่นไม่เป็นน่ะ คือมันเป็นจอย ไม่ใช่จอย มัน ตุ่มอ่ะ มันตุ่มยิงยังไงให้มันโดนวะ เป้าหมายในวันนี้คือเราต้องไปเจออย่างน้อยก็คือ ซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ อย่างน้อยก็คือเราขอเจอ Tyrant ละกันนะครับ Tyrant ไม่ก็จี ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ซึ่ง ผมแอบเล่นมานิดนึงแล้วนะครับ คือมันจะเขียนว่าเจอแบบ Tyrant ปรากฏตัวหรือว่าจีปรากฏตัวอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ เราจะคืออย่างน้อยขอไปดูแล้วกันนะครับ ตายไม่ตายไม่รู้แหละ <laughs> ตายหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าที่รู้คือขอลุยหน่อยละกัน มันร้อนจริงๆนะเนี่ย ผมยืนหน้าแอร์ได้ไหม คือผมต้องอัดหน้าแอร์เลยแหละนะครับ ผมขอย้ายสถานที่มาอัดแป๊บนะฮะ นี่คือต้องลงทุนขนาดนี้เลยเชียวหรือ <laughs> เวลาเราอัดเกมจะต้องลงทุนขนาดนี้เลยเชียวหรือ ลุยพร้อมกันเลย ระวังศัตรูรอบๆด้วย จะระวังทำไมล่ะ โอ้ย กางร่มทำไมเนี่ย เรามาที่บ้านหลังนี้ก่อนครับ เป็นมวลมวลหมู่บ้านที่เยอะเต็มไปหมด โอ้ ลงมาอย่างสวยงามแล้วนี่ไง นี่คือการลงที่ดีไงครับทุกคนครับ เอ้า แต่ติดไง เก็บของก่อนแล้ว เจออะไรเก็บก่อนลูก โอ้โห เจอเกราะ อันนี้ผมพูดช้าไปแล้วเปล่า <laughs> นะครับ พูดช้านะ เหมือนแบบว่าเตรียมมา ไม่ เราไม่เตรียมนะครับ เราเล่นก็คือเล่นนะ แพ้ก็คือแพ้ครับ ผมคิดว่าการแพ้มันคือการเรียน เรียนรู้ เรียนรู้ โอ้โห เพื่อน เพื่อนมาอย่างนี้ฉันตกใจนะเนี่ย อุ้ย ตัวอะไรอะ พี่บ้ามโอ้โห เพื่อนของคุณใช้ลูกซองน็อก ไอ้นี่ไป เออ เรียบร้อย แต่เราล่ะ เราควรจะทำเยี่ยงไร เก็บของสิครับ ถามไง ถามมาได้ยังไง เอาระเบิดมาครับ เราต้องช่วยเพื่อนครับ คว้างระเบิดใส่เลย คว้างระเบิดใส่เลย ปาระเบิดสิลูก เออ เอาชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วครับ อย่าเพิ่งออกมา ไม่ เออ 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 ทำไมเราถึง โชคร้ายแต่เพียงนี้ โอเคไม่เป็นไร ไปดีกว่า ก็จะปาระเบิดช่วยเพื่อนนะฮะ แต่ แต่เพื่อนเราจัดการแล้ว ได้ยินเสียงปืนไปทาง สิบสองนาฬิกา ห้าสิบสี่นาที สามสิบหกวินาที เพื่อนของคุณใช้ปืนพกน็อกเอาท์ศูนย์หกโอ้มาเป็นเบอร์เลย อย่าเพิ่งโทรหาเขานะครับ บางทีอาจจะเป็น อาจจะเป็นเสียงไม่พึงประสงค์นะครับ คืออะไรเสียงแม่เขานะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็น ไอ ดี เด็กครับ เด็กก็จะไม่ค่อยรู้อะไรมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เออ เราได้ อุ้ย ปืนลั่นอีกแล้ว อุ้ย เพื่อนของคุณถูก อาโกด้าน็อก ไม่ เราจะให้เพื่อนน็อกไม่ได้ อ้าว ติดแล้ว เพื่อนของคุณถูกเน้นฆ่าแล้ว อ้าว เพื่อนตาย อยู่ชั้นบนครับ โอ้ไม่นะ โอ้โห เพื่อนเราใช้ลูก โดนลูกซองนัดแบบ โอเค อย่างน้อยเราก็น็อกได้คนหนึ่งแล้วกัน เพื่อนเราตายอีกแล้วหนึ่งอ่ะ ให้ตายเถอะ ผมไม่รู้ว่าไอ้คนที่มันยิงเนี่ย มันใช้อะไรไง เฮ้ย เยี่ยมเลย เอาเขามานอนกันตรงนี้กันเหรอ <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> เขามานอนกันตรงนี้ โอ้ขอโทษด้วย เอาตายเลย ทำไงอ่ะ ผมควรต้องทำไงครับ ก็คงต้องใส่แว่นกันแดด ชิวๆไปมั้ง เก็บลูกกระสุนครับ โอเค ขอโทษนะ <laughs> พอดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ดีก็วิ่งโผล่หน้ามาอย่างเงี้ย แต่เพื่อนเราตายไปแล้วสองนะครับ เหลือแค่เรา สองคน Tyrant บุกมาแล้ว โอ้ย ได้เวลาบุกครับ ไป เราอยากจะรู้ว่า Tyrant จะเป็นยังไงนะฮะ คือถามว่าเราของห่วยไหมนะครับ ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ผมก็ไม่เคยใช้ปืนลูกซองในเกมนี้มาก่อนด้วยนะครับ คือแบบไม่ได้แตะเลย เพราะว่าคิดว่าน่าจะ คือตัวเองก็เล่นแย่อยู่แล้วไง นะครับ จะมาใช้ลูกซองลูกซองอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้ครับ โอเค เดี๋ยวเราลงน้ำไปเรื่อยๆเนาะ รอเพื่อนครับ ทีนี้เพื่อนจะทำไง เพื่อนจะทำยังไงครับ ตอนนี้ โอ้ยมันโยนอย่างกับเคิร์ฟมาเลยอ่ะ โอ้โห นี่ นี่ซอมบี้นะครับ ไม่ใช่ของฝากนักกอล์ฟทำไมโยน scope อย่างกับ hole in one ขนาดนี้ ดูดิ ว้าว จุ๋ม โอ้ โทษทีครับ อาจจะได้แค่โบกี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราแค่เดินตรงไปด้านหน้าเราก็จะเจอกับ Tyrant แล้วครับ เราห่างกันประมาณ สองร้อย กว่าเมตรเองครับเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย สองร้อย สองร้อย สองร้อยสาม เมตรนะครับ beamza พอดีเลย พอดี อุ๊ย เอ้า นี่จะของฝากนักกอล์ฟเกินไปหรือเปล่า อ๋อ เหมือนว่าจะต้องรอเวลาหมดปะ รอเวลาเนี่ย เห็น ยี่สิบห้า โอ้โห พี่ junk food มาอีกแล้ว เนี่ยครับ นี่คือสภาพคนกิน junk food เดี๋ยวทำไงดี คนก็เริ่มน้อยลงทุกทีครับ เหลือ ยี่สิบเก้า คนละ แต่ซอมบี้อ่ะ ยินเสียงปืนครับ เราวิ่งละ เรา เราไม่สนแล้วครับ วิ่งดีกว่า เอ่อ วิ่งไปหา Tyrant เลยครับ ตอนนี้เช้าละ เช้าแล้วน่าจะไม่เป็นอะไรนะ เติมเลือดก่อนครับ นอน นอนเติมเลือด นอน นอนกิน อ่ะ นอนกิน กินโค้กก่อนแล้วกันครับ โค้กน่าจะจำเป็นสุด นอนกินไม่ได้เหรอ โอเค ผมคิดว่าเขาน่าจะ เขาเรียกอะไร พอเรา พอเรานั้นล้ม เขาเรียกอะไร ก้มแล้วนั้นกินมันคงจะปวดท้องนะครับ โอ้ย เพื่อนเรามีปืนนั้นได้ยังไงอ่ะ โอ้ Tyrant โอ้โห ปลา โอ้โห ปลาควัน โอ้โห ปลานี้ด้วย แต่เรา เราควักปืนมาสิครับ รออะไร ยิงมัน ยิงมัน เย้ย อย่าพึ่ง อันนี้เรามีดฟันมันครับ เฉือด เฉือด เฉือน อืม เออ เออ โอเค เราได้นี่ครับ เรามีลูกซอง เราซัดมันเลยไหม ลูกซองพ่อตา นี่แน่ นี่แน่ ลูกซองพ่อตา โอ้โห Tyrant มันวิ่งเลยครับ นี่มันไม่ใช่เหมือนแรคคูนซิตี้นะเนี่ย อันนี้วิ่งเลยครับ เพื่อนเราบอกช่วยด้วย โอ้โห มันต่อยทีเดียวล้ม ต่อยทีเดียวล้มเลย อย่ามายุ่งนะ โอ้ โอ้ กระตุกด้วย เอ้า reload ก่อน เออ เออ อย่า อย่า โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วย ได้ จะพยายามไปช่วยแล้วกันนะ มา ฉันช่วยนายเอง ช่วย อืม โดน กูโดนตบไง โอ้ย โอ้ย วิ่งก่อน วิ่งแบบถอดอาวุธครับ ต้องวิ่งแล้วครับ อย่างนี้โดนตบอย่างนี้ วิ่งไม่คิดชีวิตก่อน โอเค มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว เติมเลือดก่อนครับ เติมเลือดก่อน ไม่เป็นไร เพื่อน เพื่อนเราค่อยว่ากันอีกทีครับ เราเดี๋ยวเราเดินไปแค่ช่วยแป๊บเดียว นี่เดินไปช่วยครับ อ่า เรียบร้อย จะหยุดขยับได้ไหม ถ้าขยับก็หลุดไง คือเราก็ปิงไม่ได้น้อยๆไง <laughs> ก็ช่วยๆกันหน่อยได้ไหม ผมไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเอ เป็น เป็นนั้นหรือยังครับ แต่ลักษณะเหมือนไม่ได้เปลี่ยนเป็นเอเชียเป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นน่าจะผมว่าจะอยู่เซิร์ฟอื่นแน่เลยครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นเอเชียน่าจะลื่นกว่านี้เยอะเลยอ่ะ มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ อืม ยิงยัดเลย ยิงยัดเลย วิ่ง วิ่งรออะไรวิ่ง reload ก่อน อ่า มา อืม อืม Tyrant อุ้ย ไม่โดน เฮ้ย เออ ยิง ยิง เพราะตาปืนโตเรามีเยอะ โอ้โห มันปา มันปาขวมันปาคอน โอ้ย มันปาหิน อือหือ นี่ก็ไม่เชื่อว่าเขาอยู่อยุธยาด้วยนะครับ และตายเรียบร้อย โอ้โห เก็บ เก็บหมดอะ ปืนไรเฟิลอัตโนมัติ อะไรมีอะไรบ้างเนี่ย มี minigun แฮะ minigun เก็บดีครับ เราจัดการ Tyrant ได้แล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า Tyrant มันจะง่ายขนาดนี้มาก่อน นี่ถ้าเป็นลีออนนี่ยิงแทบตายยังไงมันก็ไม่ขยับนะครับ <laughs> โอ้โห Jesus Christ อยู่นั่นแหละ รวมตัวหาฉันที่นี่ รอก่อนสิครับพี่ ไม่ได้เหรอ ขอเก็บของก่อนเพิ่มเติมได้ไหม มีชุดอะไร อุ้ย มันมาแล้ว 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 คงอยู่ไม่ได้แล้ว ขอควักปืนนี้มานะฮะ reload ก่อนเลย อือหือ ได้ปืน minigun มาครับ อ๋อ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ ลองไปดูไหม ไปดีกว่า คือเขาบอกว่าให้อยู่รอดภายในสองคืนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองคืนของเขาเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะ ตรงนี้อาจจะเป็น G หรือเปล่า ถือว่าวันนี้มี process นะฆ่า Tyrant ได้เลยเนี่ย ผมไม่ต้องทำคลิปอื่นแล้วมั้งครับเนี่ย แต่ว่าเรายังขาดไทอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย ด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ โอ้ เพื่อน เพื่อนเราตายครับ เพื่อนเราตาย โอ้โห สวยแล้วครับ เพื่อนเราตายครับ ชิบหายแล้วอย่างนี้ เรา เราหมอบก่อนครับ คานต่ำก่อนเลยตอนนี้ เย้ย ซอมบี้ อย่าเพิ่งมายิง อย่าเพิ่งมาทำไร โอ้ย มันมุมมันไม่เหมาะเลย โอ้วิ่งฉะอย่างนี้ เหมือนเขากำลังสู้กับตัวอะไรบางอย่างครับ เราก็จะไปแจมด้วยละกันโดยการฆ่าเขานะ ไม่ได้ฆ่าจีนะครับ เขาตบ นี่ไงล่ะ นี่ยิงคนเลย <laughs> <laughs> ยิงคนครับ เราไม่ยิง เราไม่ยิงสัตว์ประหลาดครับ เรายิงคนครับ โอ้ย บ้าบอ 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 ตายให้หมด เออ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันเมื่อกี้มันวิ่งมากันเต็มเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับในในส่วนของตัว pubg Mobile นะครับ อ่า pubg Mobile ซึ่งโอ้โห มันมีปืนไฟที่เพื่อนใช้เมื่อกี้ปะ แล้วก็มีปืนมินิกันที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ คือเมื่อกี้เราไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันเยอะมากครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวถ้าใครอยากให้มีคลิปต่อไป ก็ลองเม้นด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้กับ channel นี้นะครับ ช่องผมเนี่ยแหละ ผมเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม